สวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาว Aornwara Manvichachai นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอแผนการตลาดของยิมทวีศิลป์เทควันโดนะคะ สถาบันสอนเทควันโดจังหวัดปทุมธานีค่ะ วิสัยทัศน์นะคะ ของเรามีความชัดเจนนั่นคือพัฒนาและส่งเสริมเยาวชนให้มีสุขภาพแข็งแรง มีระเบียบวินัย มีทักษะด้านศิลปะป้องกันตัว และสามารถเติบโตเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพค่ะ ภารกิจของเรานะคะ ครอบคลุม ห้า ด้านค่ะ หนึ่ง สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชมรมผู้ปกครองและชุมชนค่ะ สอง สร้างบรรยากาศการเรียนรู้เทควันโดที่มีมาตรฐานค่ะ สาม ส่งเสริมให้นักเรียนแข่งขันทั้งในและต่างประเทศค่ะ สี่ การจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพมาตรฐานทั้งภูมิเซ่และต่อสู้ค่ะ ห้า พัฒนาศักยภาพผู้สอนอย่างต่อเนื่องค่ะ เป้าประสงค์ของธุรกิจนะคะ ระยะในระยะสั้นเนี่ย เราจะเพิ่มจำนวนจาก หนึ่งร้อย คนนะคะ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยเน้นประชาสัมพันธ์ออนไลน์และจัดกิจกรรมทดลองเรียนค่ะ สอง นะคะ พัฒนาหลักสูตรนะคะ โดยเพิ่มกิจกรรมอย่างน้อย สาม รายการค่ะ สาม นะคะ เพิ่มอัตราการกลับมาเรียนซ้ำให้สูงขึ้นไม่น้อยกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่ นะคะ เพิ่ม เอ่อ ปรับปรุงระบบสื่อสารและการจัดการตารางเรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ส่วนเป้าประสงค์ระยะยาวนะคะ การขยายสาขาอย่างน้อย หนึ่ง แห่งภายใน สาม ปีค่ะ สอง นะคะ การพัฒนานักเรียนให้ในระดับแข่งขันเนี่ย ให้ได้รางวัลระดับประเทศอย่างน้อย ห้า รายการค่ะ สาม นะคะ ส่งเสริมโค้ชให้ได้ใบรับรองจากสมาคมครบทุกคนนะคะ แล้วก็ สี่ นะคะ สร้าง awareness ให้เป็นที่รู้จักในระดับจังหวัดค่ะ การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายนะคะ พบว่าอายุที่เริ่มเรียนเนี่ย หกสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบ ปี และ ยี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อายุ สิบถึงสิบห้า ปีค่ะ แล้วก็เป้าหมายที่เรียนนะคะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อสุขภาพและเสริมสร้างค่ะ ห้าสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อทักษะและการสร้างวินัยค่ะ ต่อไปนะคะ ช่วงเวลาฝึกซ้อมนะคะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะฝึกซ้อมส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเย็น แล้วก็ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาจะมาฝึกซ้อม สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ แล้วก็คุณภาพของผู้ฝึกสอนนะคะ สี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากสถานที่และเครื่องมือรับรองจากสมาคมครบทุกคนค่ะ ส่วนแบ่งการตลาดนะคะ ข้อแรกนะคะ ด้านประชากรเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่อายุ ห้าถึงสิบ ห้าถึงสิบห้า ปีค่ะ แล้วก็ผู้ปกครอง สามสิบถึงสี่สิบห้า ปี ด้านจิตวิทยานะคะ ผู้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะส่วนบุคคลความมั่นใจและความสามารถด้านกีฬาเทควันโดนะคะ ด้านภูมิศาสตร์เนี่ยอยู่ในเขต ซึ่งในรัศมีที่ไม่เกิน สิบห้า กิโลจากสาขา สอง สาขาค่ะ แล้วก็ด้านพฤติกรรมนะคะ ผู้ที่สนใจทักษะการป้องกันตัวเสริมสร้างระเบียบวินัย และโอกาสในการแข่งขันกีฬาค่ะ และผู้ปกครองที่มองหากิจกรรมที่เพิ่มศักยภาพให้กับบุตรหลานค่ะ ส่วนกลุ่มเป้าหมายหลักของเรานะคะ ก็จะเป็นผู้ปกครองที่มีบุตรหลานที่อายุระหว่าง ห้าถึงสิบห้า ปี ซึ่งอาศัยอยู่เขตใกล้เคียง โดยเฉพาะกลุ่มครอบครัวชั้นกลางถึงบนที่ทำที่ให้ความสำคัญการเสริมสร้างพัฒนาการของลูกทั้งร่างกายและก็จิตใจค่ะ ส่วนการจัดวางตำแหน่งนะคะ ในยิมทวีสินเนี่ย เราอยู่ในตำแหน่งที่สนับสนุนการแข่งขันสูง และมีความเป็นกันเองค่ะ ก็มีการพัฒนานักเรียนให้สามารถแข่งขันได้ในระดับต่างๆ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง advance เลย แล้วก็ไปไปแข่งต่างประเทศค่ะ ต่อไปนะคะ การวิเคราะห์ SWOT Analysis นะคะ จุดแข็งนะคะ คุณภาพของการสอนสูงค่ะ ความหลากหลายของหลักสูตร การสื่อสารและการดูแลอย่างใกล้ชิดของโค้ชค่ะ แล้วก็มีภาพลักษณ์ความเป็นมืออาชีพ เพราะว่าโค้ชของเรามีทีม มีเครดิตเป็นทีมชาติกันทุกคนค่ะ จุดอ่อนนะคะจำนวนสาขาอาจจะน้อยกว่า หรือมีข้อจำกัดตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีการพึ่งพาบุคลากรเนี่ยเยอะ แล้วก็เป็นหลักมาก ทรัพยากรมนุษย์เยอะค่ะ แล้วก็ขาดการบูรณาการค่ะ แล้วก็ส่วนโอกาสเนี่ย ตลาดพ่อแม่ยุคใหม่เนี่ยขยายตัว การตลาดตลาดออนไลน์เติบโตมากขึ้นค่ะ แนวโน้มสุขภาพและกีฬาเติบโตค่ะ แล้วก็ส่วนของอุปสรรคนะคะ การแข่งขันของตลาดกิจกิจกรรมเสริมเสริมสร้างเนี่ยสูงค่ะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจมีมากค่ะ แล้วก็ข้อจำกัดด้านเวลาของเด็กด้วยค่ะ แล้วก็ PESTEL นะคะอ่า Political นะคะ รัฐบาลไทยมีนโยบายสนับสนุนการออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ Economic นะคะ เศรษฐกิจชะลอตัวรายได้ของผู้ปกครองน้อยลงค่ะ Social นะคะ ผู้ปกครองให้ความสำคัญกับทักษะนอกห้องเรียนมากขึ้นค่ะ เทคโนโลยีนะคะเทคมีเทคโนโลยีในการจัดการข้อมูลนักเรียนผ่านระบบออนไลน์มากขึ้นค่ะ Environment นะคะ สภาพแวดล้อมในไทยอะค่ะไม่เหมาะกับการอ่าเอ่อเล่นกีฬากลางแจ้งค่ะ แล้วก็ Legal นะคะ ก็กฎหมายควบคุมมีการต้องมีใบอนุญาตหรือข้อกำหนดอย่างชัดเจนค่ะ ต่อไปการวิเคราะห์ Five Force นะคะ ข้อแรกค่ะเอ่อ bargaining power of buyer นะคะ อำนาจการต่อรองของผู้ซื้อนะคะ อยู่ในระดับปานกลางถึงสูง ผู้ปกครองมีทางเลือกค่ะ สามารถเปรียบเทียบราคาและคุณภาพได้นะคะ แล้วก็ bargaining power of supplier นะคะ ผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์และอุปกรณ์เทควันโดและมีเครื่องแบบมีหลากหลาย มีหลายราคาค่ะ แล้วก็ Threat of new Entrade นะคะ ภัยคุกคามจากผู้เข้าใหม่นะคะ ก็อยู่ในระดับปานกลางถึงสูงค่ะ อุปสรรคในการเข้าตลาดเนี่ยไม่สูงมากแต่ทุนเริ่มต้นไม่มากค่ะ Threat of Substitute นะคะ ภัยจากสินค้าทดแทนนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องการเปรียบเทียบว่ากิจกรรมไหนดีกว่า เช่น อาจจะเป็นว่ายน้ำหรือว่าฟุตบอล หรือว่าดนตรีเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ Industry Rivalry นะคะ การแข่งขันในอุตสาหกรรมนะคะ อยู่ในระดับปานกลางค่ะ มีคุณระดับคู่แข่งหลายราย แต่ยังไม่มีพื้นที่ให้เติบโตได้ค่ะ ต่อไปจะเป็น Marketing Mix นะคะ ก็ เจ็ด พี ค่ะ Product เนี่ยเราก็เป็นบริการการสอนเทควันโดเนาะ ทั้งภูมิเซ่ แล้วก็ต่อสู้นะคะ แล้วก็ Price นะคะ ราคาเริ่มต้นของเราจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ถึง สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็นักเรียนสามารถ add on เข้าไปได้นะคะ ถ้าเราเลือกวันเรียนหรือว่ายังไงแต่ใน range ที่เป็นมาตรฐานเนี่ยเราจะมีเป็นราคา สอง ราคานี้ค่ะ แล้วก็ Place ก็จะเป็น สอง สาขาค่ะ ก็จะมีทั้ง The T Avenue แล้วก็หน้าหมู่บ้านอภิเชษฐานีค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ มีโปรเรียนฟรีนะคะ แจกชุดฟรี แล้วก็ถ้าแนะนำเพื่อนมาเรียนเนี่ย เรามีส่วนลดแล้วก็สะสมแต้มได้ด้วยค่ะ People นะคะ ก็โค้ชหลักๆนะคะ ก็จะมีครูปอม แล้วก็มีทีมโค้ชมืออาชีพอีกประมาณ อ่า สี่คนค่ะ ที่คอยดูแลนักเรียนที่แล้วก็ฝึกสอนค่ะ แล้วก็ process นะคะ การจัดการเรียนอย่างเป็นระบบสอบสาย แข่งการฝึกเฉพาะด้าน มีการติดตามและรายงานผลนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็ด้านสุดท้ายนะคะ ด้านสิ่งแวดล้อมทางกายภาพค่ะ สถานที่สะอาดค่ะ ปลอดภัย มีเครื่องแบบเอกลักษณ์ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือค่ะ การดำเนินงานของกลยุทธ์นะคะ หนึ่งนะคะ พัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์งบประมาณ สามหมื่น บาท เป้าหมายคือมีผู้ลงทะเบียนทดลองเรียนออนไลน์ ห้าสิบ คนต่อเดือนนะคะ สอง โปรโมชั่นดึงดูดนักเรียนใหม่นะคะ งบประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท ชุดฟรี หกสิบ ชุด แล้วก็บวกกับประชาสัมพันธ์ เป้าหมายเนี่ยนักเรียนใหม่ หกสิบ คนใน หก เดือนนะคะ เวิร์กช็อป และการแข่งขันเทควันโดนะคะ อันที่สามนะคะ งบประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท เป้าหมายผู้เข้าร่วม หนึ่งร้อย คน และเกิดการลงทะเบียน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็การขยายฐานภูมิเซ่ค่ะ ในสาขา The T Avenue นะคะ งบประมาณ สองหมื่น บาท เป้าหมายนักเรียนภูมิเซ่เพิ่ม สามสิบ คนภายใน หก เดือนนะคะ ห้า นะคะ พัฒนาครูและทีมโค้ชค่ะ งบประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อปี เป้าหมายก็คือมีการอบรมโค้ชผ่าน ผ่าน ผ่านในระดับนั้นๆค่ะ แล้วก็ภายในห้า ใน ห้า คนค่ะ หก นะคะ ปรับปรุงสถานที่เรียนงบประมาณ หกหมื่น บาทนะคะ เป้าหมายคะแนนความพึงพอใจเฉลี่ย สี่จุดห้า ทับ เอ่อ เต็ม ห้า คะแนนค่ะ เจ็ด นะคะ กิจกรรมแสดงผลงานประจำปีค่ะ งบประมาณ สี่หมื่น บาทนะคะ เป้าหมายนักเรียน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าร่วมและผู้ปกครอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พึงพอใจค่ะ ตรงเนี้ยค่ะเรามีแผนสำรองด้วยนะคะที่ทำยังไงนะคะ เรามีแผนสำรองสำหรับทุกกลยุทธ์เพื่อรับมือสถานการณ์ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ หากพัฒนาแพลตฟอร์มไม่ทัน เราก็จะใช้เป็นแพลตฟอร์มสำเร็จรูปในการเข้ามาช่วยในการโปรโมทนะคะ หากโปรโมชั่นไม่ดึงดูดส่วนไม่ดึงดูดมากพอเนี่ย เราอาจจะมีเป็นส่วนลดระยะยาวในคอร์สในคอร์สระยะยาว แล้วก็บวกกับแคมเปญแนะนำผ่านเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนเพื่อนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หากเวิร์กช็อปไม่ได้เนี่ย อาจจะเปลี่ยนเป็นออนไลน์ผ่าน Zoom หรือว่า Facebook Live แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่ะแล้วก็หากภูมิเซ่เนี่ยไม่สำเร็จ เราก็จะมีการจัดคอร์สเฉพาะทางหรือว่าสัมมนาออนไลน์นะคะ แล้วก็หากพัฒนาโค้ชไม่ได้เนี่ย เราจะมีอบรมภายในหรือว่าเชิญวิทยากร เชิญอาจารย์ที่เป็นหัวของทวีสินมาอบรมให้กับทางโค้ชของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หากปรับปรุงสถานที่ไม่ได้ เราก็อาจจะเน้นประชาสัมพันธ์ออนไลน์เข้มข้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็หากจัดกิจกรรมไม่ได้โชว์จัดกิจกรรมโชว์ทักษะไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรเราเราโชว์ผ่านออนไลน์ผ่าน Facebook Live หรือว่า TikTok แทนได้ค่ะ ก็จบการนำเสนอนะคะ ขอบขอบคุณค่ะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ